อ่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายจตุรพัฒน์ครับวันนี้จะมาแนะนำนิทานสามเรื่องครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งอินทรีทองกับไก่ครับเรื่องที่สอง เรื่องที่สอง ชาวเอ้ยตาละตากับหลานแล้วก็ม้าครับเรื่องที่สาม เรื่องที่สามทาสผู้ใจดีครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่ง ไก่ไก่เอ้ยอินทรีกับไก่ครับ อินทรีกับไก่ มีวันหนึ่งชาวไร่คนหนึ่งได้เดินเข้าไปในป่าไปพบเห็นกับไข่อินทรีทองเขาก็ได้นำไปให้แม่ไก่เลี้ยง วันหนึ่ง ลูกลูกอินทรีทองได้ออกมาจากไข่อยู่กับแม่ไก่ไปแล้วเขาก็ได้กินอยู่กับแม่ไก่ไป นานๆเขาก็ได้รู้ว่า นี่คือแม่ของฉันเขาก็ได้ เขาก็ได้วันวันหนึ่งเขาก็ได้แหงนขึ้นไปบนฟ้าเขาก็เห็น เขาก็เห็น นกตัวหนึ่งช่างสง่างามยิ่งนักเขาก็ถาม แม่ไก่ก็บอกว่านั่นคือพญาอินทรี เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่ไปนานๆเขาก็อยู่กินแบบไก่ อยู่กินแบบไก่อยู่แบบไก่แล้วก็ตายแบบไก่ครับ จบแล้วครับเรื่องที่หนึ่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราจงเป็นอยู่ในสิ่งที่ตัวเองเป็น เรื่องที่สอง เรื่องที่สองตาหลานแล้วก็ตากับหลาน
ใช่เหรอสอนรู้อะไรนะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรา จงเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็น
จงเชื่อมั่น
ตัวเองจะเป็นตามที่สิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าตัวเองเป็น
เลย อ่าใช่
เอาแล้วมันหายไปไหนอะ ไอ้ที่ว่าอะไรลูกไก่ตะโกนอะไรนั่นน่ะ เอามาเลย คือว่าเจ้าก็เป็นแค่ลูกไก่กระจอกกระจอกตัวหนึ่งเนี่ยที่เหลียวมองดูนกอินทรีบินท้องฟ้า อืม
ที่ได้ตายอย่างไก่
อืม
อ๋อ มีอยู่วันหนึ่งอินทรีน้อย ก็ได้แหงนขึ้นไปบนฟ้า
อ่า
เขาก็ได้ เห็นนกอินทรี และแม่ไก่ก็บอกว่านั่นคืออินพญาอินทรี เราคือเราเป็นแค่กระไก่กระจอกกระจอก เขาก็ได้อยู่กิน ใช่ไหม
แล้วแม่ไก่ตัวนั้นลูกไก่ตัวนั้นก็เชื่อว่าตัวเองเป็นไก่ นกอินทรีลูกอินทรีตัวนั้นก็เชื่อว่าตัวเองเป็นไก่
นกอินทรีตัวนั้นก็เชื่อว่าตัวเองเป็นไก่เขาก็ได้อยู่แบบไก่
อืมแล้วก็ตายแบบ
แล้วก็ แล้วก็ตายแบบไก่ครับ
อืมอ่าเรื่องที่สอง
เรื่องที่สอง ตากับหลานกับม้า ตากับหลานกับม้า มีวันหนึ่งตาได้พา ตาได้พา ม้า ตาได้พาม้ากับม้าหลานแล้วก็ตาได้พา ได้พาม้าไปกินหญ้านอกเมือง วันหนึ่ง วันหนึ่ง เขาก็ได้ผ่านไปณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตาเอ๋หลานก็เห็นว่าตาแก่แล้ว เขาก็เลยให้ตาขึ้น ทีนี้ตาก็ขึ้น ผ่านไปณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่เอ๋ชะมีคนคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เอ้า เจ้าทำไมให้ เอ๋ทำไมตาไม่ให้หลานขึ้น ตาก็จึงให้เอตาก็เลยให้หลานขึ้น ผ่านมาหมู่บ้านที่สอง ตา เอเขาก็เอมีเขาก็บอกว่าทำไม
โอ้โห
หลานไม่ให้ตาขึ้น หลานก็เลยให้ตาขึ้น ผ่านมาหมู่บ้านที่สาม เขาก็บอกว่า เออหลานก็เลยไม่ขึ้นม้า เขาก็เลยเดินไปนะหมู่บ้านแห่งสุดท้าย เขาก็บอกว่าทำไมพวกเจ้าถึงขึ้นม้า ม้ามันเดินทางมาไกล มันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน ครับ
อ้าวมันหายไปไหนอ่ะที่สองคนเดินไปแล้วก็มีคนมาอันนี้มาว่ากล่าวว่าเอ๊ะทำไมมีม้าแล้วไม่ยอมใช้ทำไมต้องจูงทั้งคู่อย่างเงี้ยอืม
และเขาเขาก็ได้บอกว่าเจ้ามีม้าทำไมเจ้าเจ้าไม่ขึ้น เขาก็เขาก็บอกว่าตากับหลานโง่จริงๆ
อืมคืออะไรทานนี้สอนรู้อ่ะ
นิทานนี้สอนให้รู้ว่าเราจะทำอะไรทำอย่างไรก็มีคนนินทาเราอยู่ดี
อืมอ่าที่สาม
ทาสผู้ใจดี
หึทัสเหรอชื่ออะไรนะ
ทาสครับ
ทาสทาสทาสบริวารเนี่ย
อ้อ ทาสผู้ใจดี
ทาสโอ้โหยอด
ทาสผู้ใจดี มีวันหนึ่ง ทาสได้วิ่งเข้าไปในป่าเพื่อหลบซ่อน เขาก็ได้พบเห็นกับสิงโตที่กำลังดูท่าเจ็บปวด เขาก็ได้วิ่งหนีไปหลบอีกที่เพื่อหนีสิงโต เขาก็ได้หันไปหันไปมองข้างหลัง มองซ้ายมองขวา เขาก็ไม่เห็นสิงโต เขาก็เลยเดินไปดู สิงโตก็ยังยืนร้อง เอยยืนขะเอยยืน ยืน เอยนั่งเจ็บปวดอยู่ตรงนั้น เขาก็ได้ไปเจอเห็นหนามใหญ่ทิ่มอยู่ตรงอุ้มเท้าของทิ่มอยู่ตรงอุ้มเท้าของสิงโต เขาก็ได้ดึงออก แล้วก็พันแผลของสิงโต หลังจากนั้นสิงโตสิงหลังจากนั้นสิงโตก็สิงสิงโต สิงโตก็ลึกซึ้งน้ำใจของทาส วันหนึ่งสิงโตได้โดน ทหารได้โดน ทหารได้โดนทหารจับเข้าไป ขังอยู่ใน ในห้องขังของ ในห้องขังอดอาหารหลายวัน วัน ได้อดอาหารหลายวัน หลังจากนั้นทาสก็โดนจับมาเพื่อจะให้สิงโตกิน พอถึงวันที่ พอถึงวันที่เขาจะให้สิงโตนั้น กินทาสทาส สิงโตคนก็มาดู กันมากมาย เขาก็ได้เห็นว่าทำไมสิงโตไม่กินทาสคนนั้น สิงโตจำทาสคนนั้นได้ ทีนี้ทาสเขาก็เลยเขาเอ๊ะพระ พระราชาเขาก็ได้ถามทาสว่า ทำไมถึงสิงโตไม่กินเจ้า ทาสก็เล่าเรื่องมหัศจรรย์ให้ฟัง หลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยทั้งสองออกมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เมตตา ผู้เมตตากตัญญูย่อมนำความดีมาสู่ชีวิต
อืมอืมอ้าว commentator ว่าไง ใช้ได้ไหมผ่านไหม ผ่านไหมผ่านไหม เล่าผ่านไหม
ครับ
โอ้โหครับทันทีเลย มีอะไรอันนี้บ้างมีอะไรจะแนะนำน้องบ้าง
นี่อย่างว่า
เรื่อง
เรื่องเสียงก็
เรื่องเสียงคือ
โอ้
เสียงเสียงก็เบานิดนิดหนึ่งก็
ไม่ ไม่ต้อง
อืม
แล้วก็เสียงก็แหบมั่ง
อืมเสียงไม่สม่ำเสมอ
ครับ
อืมอะไรอีก
พี่
ไม่มีอรรถรสในการเล่าก็
โอ้โห
เวลาพี่หัวเราะพี่ยังไม่มีเสียงสม่ำเสมอ
อืมอะไรอีก
เราต้องให้ผู้ฟังอินไปกับเรื่องที่เล่าก็
เออเออสมดังชื่อเลยใช่ไหม
ครับ
อินใช่ไหม อืมอะไรอีก อะไรอีก อะไรอีก
อะไรอีกก็น่าจะหมดแล้วครับ
โอ้โหน่าหมดแล้วนะครับจำไว้นะครับพรุ่งนี้แก้ตัวใหม่นะครับ
ครับ
อืม
อีก